สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลง mod ภาษาไทยของเกม This War of Mine นะครับ ก่อนอื่นก็ก็ต้องมีเกม This War of Mine ใน Steam ก่อนนะครับ ถ้าซื้อจากที่อื่นจาก Epic เนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ แต่ใน Steam ทำได้ครับ อันดับแรกก็คือเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างใต้ นี่เป็นลิงก์ของผู้ทำ mod ภาษาไทยคนนี้นะครับ เขาจะบอกวิธีใช้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่งก็คือโหลดฟอนต์เป็น font pack คลิกโหลดตรงนี้ปุ๊บ จะได้ไฟล์ zip ที่มันชื่อว่า localization bin font จะได้ไฟล์นี้มาครับ เป็นไฟล์ zip ให้แตกไฟล์ออกมา แล้วก็จะได้โฟลเดอร์นี้ให้ copy แล้วไปที่โฟลเดอร์เกมที่เราลงไว้ ปกติถ้าไม่ได้ตั้งค่าอะไรมันจะลงที่ Drive C ใช่ไหม แต่ผมอะลง Drive D ในโฟลเดอร์เกม install ของเพื่อนๆอาจจะไม่โฟลเดอร์ถูกต้องตามนี้นะ เข้าไปที่ Steam App Common แล้วก็เลือกเกม This War of Mine จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ชื่อเดียวกับไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ก็คือ localization bin เอามาวางทับได้เลย ลำดับที่ สอง กด subscribe mod ภาษาไทยใน Steam ถ้าคลิกตรงนี้อ่ะมันจะเข้าไปในเว็บ แล้วมันก็ต้องล็อกอิน ล็อกอินในเว็บอีกทีหนึ่ง แต่ผมเข้าไปกด Subscribe ในโปรแกรมของ Steam เลย วิธีกด Subscribe ผู้พัฒนา mod ภาษาไทยอ่ะ ให้เข้าไปที่เกม This War of Mine แล้วเลือก สาม จุด แล้วมองหาเลือก Workshop แล้วพิมพ์ Search ภาษาไทย พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็กด Enter ก็จะเจอเนี่ย mod ภาษาไทย ให้กด Subscribe เพราะว่าตัว Steam อ่ะ มันต้องโหลด Workshop จากผู้พัฒนา ถ้าไม่กด Sub อ่ะ มัน mod ตัวเนี้ยมันก็จะไม่ทำงาน พอกด Subscribe แล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีดาวน์โหลดขึ้นมา สอง ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นดาวน์โหลดไฟล์เล็กๆขึ้นมา สอง ตัว อันนี้ผมดาวน์โหลดมันแล้วมันหายไปละ ถ้ามันไม่ดาวน์โหลดเอง ให้มาที่หน้าดาวน์โหลด แล้วคลิกเลือกดาวน์โหลดไอ้สองไฟล์นะ เป็น เป็นไฟล์ เป็นชื่อเวิร์กช็อปอะไรสักอย่างนี่แหละ ขั้นตอนที่ สาม นะครับ เขาบอกว่าไปที่โฟลเดอร์นี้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  แล้วก็ไฟล์ที่ชื่อว่า localization dot dat กับ localization dot idx โฟลเดอร์เนี้ยมันอยู่ตรงไหนเราจะไปหาคำตอบกัน ไปที่ที่เราลงเกม This War of Mine ไว้นะ แต่มันจะไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ This War of Mine นะ มันจะอยู่ก่อนหน้านั้นก็คือ Steam App แล้วก็ Workshop Content ดูดูเลขตามเลยนะครับ สองแปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งแปดสี่สอง หนึ่งสี่สี่หกเก้า จะเจอไฟล์ dat กับไฟล์ idx ให้ก๊อปสองตัวนี้ไปครับ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ Steam App แล้วเลือก Common แล้วไปเลือกที่ชื่อเกม This War of Mine แล้วเจอ mod folder mod แล้วก็กดวาง ต่อไปก็คือเราจะทำการเปลี่ยนชื่อ สอง ไฟล์นี้ ชื่อแรกให้ดูตรงนี้ครับ เนี่ยดูตามนามสกุลเลยก็ได้ครับ ไฟล์ dat ก๊อปไป แล้วไปดูที่ไฟล์ dat แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ไฟล์ ไอ ดี เอ็กซ์ ก๊อปไป แล้วเปลี่ยนชื่อตรงไฟล์ ไอ ดี เอ็กซ์ ซึบ แค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไป เปิดโฟลเดอร์ mod dot list open with เปิดด้วย Notepad ครับ จะมีข้อความอันเก่าก็คือเป็นตามนี้ ให้เราก๊อปเนี่ยในช่องเนี่ยทั้งหมด ให้มันคุมทั้งหมด กด Ctrl C แล้วก็เอามาวางบรรทัดสุดท้ายก็คือบรรทัดถัดมาเนี่ยครับ ปึ๊บ แล้วก็กด Save หรือ Ctrl S ก็ได้ แค่นี้ครับ แล้วก็เข้าเกมเล่นได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูครับ อย่าลืมปิดเกมก่อนทำทุกอย่างด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ในสงครามยุคใหม่คุณจะตายเยี่ยงสุนัขโดยไม่มีเหตุผลสมควร Good job แค่เริ่มต้นก็ขนลุกแล้วอะโหมดคลาสสิก เห็นไหมครับ จึ๊ก เล่นต่อเริ่มใหม่ ศูนย์กลางเวิร์กช็อป เวิร์กช็อป โหมดเนื้อเรื่อง แต่ข้างในผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ พอมี mod ภาษาไทยเนี่ย แล้วมันน่าจะเล่นง่ายขึ้น ผมว่าอย่างนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคราวหน้า คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ